อยากกดไลค์ กลางปีกขึ้นบินขึ้นไป ขึ้นไปเพราะว่านกดูดีแก่ใจ โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้
แล้วก็เป็นคนจ้าเป็นหล่อเท่มากๆและเป็นคนที่หล่อที่สุดในจักรวาล
โอ้ ฮัลโหลครับ
ยังไม่เข้าเลยของกูเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เราเดินทะลุบ้านได้ด้วย
ฮัลโหลครับ
แล้วก็วิ่งติดอะไร
ยังจ๊ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย เออของเราจะวิ่งเข้าไปเด็ด เน็ตไว้โคตรแรงอ่ะเอากระตุกอ่ะ เน็ตลม
อุ้ย เน็ตวัดใครบอกแรงโหไปเล่นที่ช้ายังกระเต่า
โคตรอัน
ใครบอกเน็ตวัดแรงหือ
ฉันยังไม่
หือ
โอ้โหเด็ก
หือมันหือมันหือ
พี่ชายขนมปังช่วยด้วย
โหลได้
ใครบอกเน็ตวัดมันแรง
โหลได้
มันไม่แรง มันช้า
อ้าว
เล่นเฟซก็ไม่ได้ดู YouTube ก็ช้า
เสียงท้อนเหรอเสียงท้อน
ไม่โหลด
เสียงเราได้อย่างหล่อเลย
เอ้าเป็นไรตายอ่ะ
พูดใกล้ๆกัน
หือมันหือมัน
โอ๊ย ระวังระวัง
หือยังไงล่ะหือ
โอเคระวัง
พี่ชายเหรอ
โอ้ยอย่าแย่งความหล่อเท่นะ
มันจังได้ล่ะฮือมันจังได้
ปรับต่ำได้
มันจังได้บ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวแล้วเด้อ
โคตรแหลกกันเน็ต
บ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวแล้ว
โอ้โห
เด้อ บ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วข่อยบ่ไหวแล้วเด้อ
เอ้า
มันฮือ
แป๊บ โหเลือดเหลือแปด
มันฮือมันฮือ
เปิดไมค์เถอะ
เพื่อพี่เขาเหลือแปด
เอ่มครับ
ทำไมเสียงมันสะท้อนอ่ะ
เสียงมันสะท้อนโทษแล้วนั่งติดกัน
เออแต่เราปิดไมค์แล้วนะ
โอ้โหเสียงที่แบบสะท้อนแบบ
พี่ ปิดการฟังของลงไป
ตีลังกาสามตลบข้ามแม่น้ำโอ้โห
มันไม่สะท้อน
อะไรนะครับ
ไอ้มี่ปิดการฟังของไปมันจะไม่สะท้อน
เสียงเราเป็นอะไรวะเนี่ย
อยู่ด้วยกันเหรอนะ
จะตามองไม่เห็นคน
เออเจ็บเจ็บเจ็บสุดเจ็บสุด
ไหวเลย
เออเออสวยครับสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยจัดเลยสวยจัดเลย4
ต้องตกเหือ
โมงแล้วสวยจัดเลย4 โมงแล้วก็ยังไม่มา
โอ้ ยืนแอคแล้วกัน
4 โมงแล้วเธอยังไม่มา
โอ้ยจะแตกโอ้
4 โมงแล้วก็ยังไม่มี4
แตกแล้ว
โมงทีก็ยังไม่มา
อยู่ตรงไหน เอาอยู่ตรงกลางนี่ไม่เห็นเหรอ
เธอยังไม่มา
มองไม่เห็นขอโทษ ตาถั่ว
ใครอยู่ใกล้กันใครรู้ตัวว่าอยู่ใกล้กันกรุณาปิดไมค์ด้วยฮะ
เออปิดไมค์เหอะ
เฮ้ยไอหมอนี่มันลายอย่างเว้ย
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ลายอย่างเล่าลายอย่างเล่า เอ้ยบันพลื้บันพี่บันพลื้บันพลื้เด้อ
ใจกูเนี่ย
อันนี้คืออยู่ด้วยกันเหรอ
ครับ ครับ
อันนี้คืออยู่ด้วยกันเลยเห้รอ
โอ ไม่แบบทัดทบตอนนี้
อยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
พี่เขาน่าจะเมาโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
เมาเสียงสะท้อนอ่ะ
โอ้สะท้อนโพดสะท้อนโพด
เอ้ย
พี่
เด้อ
แล้วก็ยายกำลังเสียงสะท้อนเหมือนกัน
เราก็จะมาเหมือนกัน
โอ้เสียงก็สะท้อนโพดเด้อนะโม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 นะพุทโธพุทโธนะโมพุทโธนะโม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 ปลาใหญ่ปลาเล็กใหญ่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 
ก็ ทำไมเราขำแล้วมันแบบสุดยอดมากเลยวะ เรามีอยู่
ใหญ่ว่ายน้ำมาว่ายน้ำทำไมว่ายน้ำมาว่ายน้ำทำไมว่ายน้ำมาอยากกินน้ำใหญ่น้ำใหญ่ใหญ่อยากกินน้ำใหญ่ใหญ่อยากกินน้ำใหญ่ใหญ่
ฮะ
เราได้เบา
อยากกินน้ำใหญ่ใหญ่ใหญ่อยากกินน้ำใหญ่น้อยเซเว่นมีไปเข้าไปเข้าไปเซเว่นมีไปเข้าไปเข้าไปเซเว่นมีไปเข้าไปเข้าไปเซเว่นมีไปเข้าไป
หัวเราะอะไรวะงง
เราแสงแดด
เข้าไปเซเว่นมีไปเข้าไปเข้าไปเซเว่นเข้าไปเข้าไปเซเว่นเข้าไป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 ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่กินปลาใหญ่ยักษ์ใหญ่กินปลาเล็ก
อะไรครับ โอ้
โอ้
เล็กกินปลาใหญ่ยักษ์ใหญ่กินปลาใหญ่ยักษ์ใหญ่กินปลาเล็กยักษ์ใหญ่กินปลาใหญ่ยักษ์
หัวเอ้ย
โอ้โหไม่โดน
ใหญ่ก็ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กก็ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ ยักษ์ใหญ่กำลัง
แล้วเราเพราะ ใช้เน็ตนี้มาได้ไงวะเน็ตตัวเองเชื่อมกากเลย
เดี๋ยวมันก็ไปกดใจไปกดจับ
ลืมไปว่ามีไอ้นี่นี่หว่าโอ้โห
เอาไปกดทัดจับจับจับผมจะจะโจโจโอโอยบางโดยคอยดาวไปแล้ว
เราทำอะไรไม่ได้บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
กูลืมเปิดไปอีกแล้ว ลืมเปิดไหม
เปิด อะไรให้แล้ว
โอ้โห
เออโอ้โหโหโคตรเอา
จะเงี้ย
โคตรเอาอ่ะอ้าว โอ้อะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ยก็ตายทำไมเล่า
อะไรเนี่ยโอ้โห
ก็ตายทำไมอ่ะ
ไม่อะไรเนี่ยพูดอยู่คนเดียวไม่เปิดไมค์อะไรวะ โอ้โหพูดตั้งนานโอ้
ช่างเขาเถอะก็มาทำไม
ลืมคอ
ให้ตายเหอะซาร่า
ระบบพุทโธระบบพุทโธระบบพุทธายะระบบพุทธายะสังโฆธัมโมธัมโม
อะไรวะ
สังโฆธัมโมสังโฆปินโตไปวัดเอาปินโตไปวัดปินโตไปวัดยักษ์เย็กก็ได้ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์เย็กยักษ์เย็กหนีเข้าป่ายักษ์กาหนีเข้าเย็กยักษ์เย็กกำลังไล่จับยักษ์เย็กกำลังไล่หนี ยักคิ้วข้างนี้ยักคิ้วข้างนั้นยักเขาข้างนี้ยักขี้ข้างนั้นรักเขาข้างนั้นรักเราข้างเดียวรักเราข้างเดียวผีโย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 
เจ็บจ้าฮัลโหล เจ็บจ้า
นะโมพุทโธนะโมพุทโธนะโมพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทโธธัมโมสังโฆเอ้าบึดเอ้าบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอ้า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 
นี้เรา
เอ้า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 บึดจำบึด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 
โอ้ อะไรวะเนี่ย
อะไร
เอ้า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 ป่าซ้ายป่าขวายิงซ้ายกระโดดบาดซ้ายโดนขวาโดนซ้ายโดนหลังโดนหน้าโดนดี้
ไม่พูดอะไรอ่ะ
โดนดี้โดนนั่นโดนหน้าโดนดี้โดนดี้โดนด้านกำลังจะตายแล้วตายไปแล้วโอ้เย่เย่เย่
เออพี่ใช้พูดอะไรอ่ะ
เออเอยเจ็บไปทางหัวเขา
เสียงเป็นไรอ่ะ
เสียงนี้ยังคงอยู่ในใจ เธอรู้ไหมฉันยังคิดถึงเธอ เธอก็ดี ฉันอยากกินไอติมเหลือเกิน แต่ว่าเธอ เอาตังค์ฉันไปไม่เหลือ ฉันเลยไม่ได้กินไอติม โอ้เธอทำไมเธอทำแบบนี้ ไอติมที่ฉันชอบเธอก็ไม่ให้กิน โอ้เธอ โอ้เธอ ทำกับฉัน ได้ยังไง โอ้บึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึดจะบึดจะบึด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 จะบึดจะบึดบึดจะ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 บึด
พอเถอะพอเถอะ
บึดจะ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 บึดบึดบึดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้นมะขามเลี้ยวซ้ายต้นมะม่วงเลี้ยวขวา
อะไรของมันวะ
บึดจำบึดบึดจำบึดเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้บึดจำบึดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกล้อแซงทางโค้งเลี้ยวเข้าป่า โอ้ยเจ็บคอ